สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำผัดเผ็ดปลาดุกมาฝากกันนะครับ เป็นผัดสูตรง่ายๆนะครับแต่หอมอร่อยมากเดี๋ยวเราดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะนำปลาดุกนะครับที่ได้มาจากตลาดนะครับโจ๊กซื้อมาเขาจะหั่นเป็นชิ้นมาให้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะนำมาคลุกเกลือนะครับเพื่อล้างคาวออกอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้เกลือป่นธรรมดาเราเนี่ยนะครับ นี่นะครับโจ๊กจะขยำนะครับแล้วก็ คลุกแบบนี้นะครับหลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับทำประมาณสองรอบนะครับหรือถ้าใครไม่ชอบลักษณะการใช้เกลือแบบนี้นะครับจะใช้แป้งมันในการล้างคาวปลาก็ก็ได้นะครับ ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำครับ นี่นะครับแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ เราจะเริ่มจากการนำเครื่องผัดทั้งหมดนะครับลงมาคั่วก่อนนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วก็สุกในระดับหนึ่งก่อนนะครับ เริ่มจากหอมแดงนะครับ ตามด้วยกระเทียมครับ เราจะคั่ว สองอย่างนี้ให้เริ่มสุกก่อนนะครับเนื่องจากชิ้นใหญ่นะครับแบบนี้นะครับหรือใครจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วคั่วพร้อมกันก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยข่านะครับข่าจะซอยชิ้นเล็กนิดนึงเพราะสุกค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับคั่วเรื่อยๆนะครับ จนทุกอย่างเริ่มสุกนะครับก็จะเป็นพริกจินดาแดงนะครับ ตามด้วยพริกจินดาแห้งนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะคั่วให้ทุกอย่างสุกดีก่อนนะครับก่อนที่เราจะนำไปโขลกนะครับ จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะนำทั้งหมดนี้นะครับไปโขลกให้แหลกตามต้องการเลยนะครับเพื่อจะทำเป็นเครื่องผัดนะครับ ใครสะดวกโขลกให้ละเอียดใครสะดวกโขลกแค่พอแหลกก็ได้นะครับ สำหรับโจ๊กจะโขลกประมาณนี้นะครับให้แหลกประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ใส่กะปิลงไปนะครับโขลกอีกทีนึงนะครับให้กะปิเข้ากับเครื่องแกงทั้งหมดนะครับ นี่นะครับเราจะได้แบบนี้นะครับหลังจากนี้เราจะตักเครื่องแกงออกก่อนพักไว้นะครับแล้วก็เราจะเติมน้ำเปล่าลงไป เพื่อที่จะทำเป็นน้ำล้างครกนะครับเราก็จะได้ทั้งเครื่องผัดแล้วก็ น้ำล้างครกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องผัดนะครับ ในส่วนต่อไปก็อย่างที่บอกนะครับ ใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับ เพื่อล้างเครื่องแกงต่างๆ เครื่องผัดต่างๆนะครับ ที่มันติดอยู่กับสากกับครกกับช้อนพวกนี้นะครับ เพื่อเราจะได้น้ำนัวๆนะครับสำหรับไปใส่ในผัดเรานะครับ แล้วก็ เครื่องผัดต่างๆเนี่ยมันจะไม่สูญเสียปริมาณไปด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราตักไปอย่างเดียวอ่ะจะทำให้อัตราส่วนมันหายไปนะครับ นี่นะครับ น้ำล้างครกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นน้ำมันสำหรับผัดนะครับ วันนี้โจ๊กก็ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดเลยนะครับ ตามด้วยเครื่องผัดที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับ โดยใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะครับ ผัดเรื่อยๆนะครับ จนหอมนะครับ ตรงนี้ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผัดออกมาพอหอมแบบนี้แล้วนะครับ เราจะใส่ปลาดุกนะครับ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ในขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับโจ๊กจะเร่งไฟแรงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะผัดปลาดุกให้สลดไปก่อนนะครับ พอด้านล่างเริ่มสุกสลดนะครับ เราก็จะทยอยเลาะด้านล่างนิดนึงนะครับ เพื่อให้ไม่ติดกระทะนะครับ แล้วก็ กลับเอาด้านที่ยังไม่สุกนะครับ ลงไปนะครับผม หลังจากนี้นะครับ โจ๊กจะโรยกระชายลงไปนะครับ เพื่อดับคาวปลานะครับ แล้วก็ให้เมนูผัดเรามีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ที่เราฉีกเอาไว้นะครับ สามารถใส่ลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ เพราะว่าเราจะเริ่มผัดปลาให้สุกแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ ที่เราทำไว้ในขั้นตอนเมื่อสักครู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับปลาจะเริ่มสุกเป็นส่วนใหญ่แล้วครับ สังเกตได้ว่าเนื้อแดงๆจะเริ่มมีปริมาณที่น้อยลงนะครับ อัตราส่วนที่น้อยลงนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะปรุงรสชาติแล้วนะครับ เริ่มจากนะครับ อันดับแรกนะครับ น้ำปลานะครับ ตามด้วยซอสถั่วเหลืองฝาเขียวนะครับ หรือว่าซอสปรุงรสฝาเขียวเรานี่แหละฮะ ตัดรสด้วยผงปรุงรสนะครับ วันนี้โจ๊กใช้เป็นผงปรุงรสหมู เพื่อนๆจะใช้เป็นไก่เป็นเนื้อก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ ตรงนี้นะครับใช้ไฟแรงเลยนะครับ เพราะว่าปลาเริ่มสุกแล้วนะครับ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องผัดมากนะครับ หมายถึงว่าไม่ต้องไม่ต้องคนบ่อยนะครับ เดี๋ยวปลาจะแตกออกจากกันนะครับ และจะไม่ผัดนานนะครับ ผัดแค่พาปลาพอสุกนะครับ ไม่ฉะนั้นปลามันจะแตกชิ้นไม่สวยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะใส่พริกไทยอ่อนลงไปนะครับ หลังจากที่ปลาสุกดีแล้วนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงครับ ตามด้วยพริกหยวกครับ ผัดให้ทั้งสามอย่างนี้นะครับ โดนความร้อนสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ให้เริ่มมีกลิ่นหอมออกมานะครับ อ่าพอได้แบบนี้แล้วนะครับ ทุกอย่างเริ่มสุกดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะโรยใบกะเพราที่เด็ดล้างน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ย้ำว่าต้องใช้ไฟค่อนข้างแรงเลยนะครับ เพื่อให้ใบกะเพรามีกลิ่นหอมนะครับ ใบกะเพราเวลาไปโดนกับน้ำมันหรือว่าน้ำบนกระทะร้อนๆเนี่ย จะทำให้เขามีกลิ่นหอมนะครับผม ผัดจนใบกะเพราเริ่มสุกนะครับ นี่นะครับ จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับผัดเผ็ดปลาดุกง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กวันนี้นะครับ เทคนิคเลยก็คือนำเครื่องที่เราจะโขลกนะครับ ลงไปคั่วให้หอมก่อนนะครับ เพื่อให้เมนูมันมีกลิ่นหอมออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนผสมอัตราส่วนต่างๆนะครับ โจ๊กจะเขียนให้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ สามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โจ๊กจะหาส่วนผสมและวิธีทำมาทำแบ่งปันกันครับผม วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ